สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำวุ้นกะทิสาคู ซึ่งเป็นขนมที่ทำง่ายๆค่ะ สาคูจะมีความนุ่มหนึบและหอมกะทิมากๆเลย เรามาดูวิธีทำกันค่ะ เราจะต้มน้ำประมาณครึ่งลิตรนะคะ ต้มให้เดือดเลยค่ะ จากนั้นใส่สาคูลงไปและคนให้สาคูกระจายตัว สาคูเราใช้ห้าช้อนโต๊ะค่ะ เราจะต้มแบบนี้ ประมาณสี่นาทีนะคะ เมื่อเราต้มจนครบสี่นาทีแล้วนะ ให้เราปิดแก๊สแล้วก็ปิดฝา ทิ้งไว้พักไว้แบบนี้เลยนะคะ อีกสิบนาทีค่ะ พอครบสิบนาที รอบนี้ให้เราคนสาคูให้กระจายตัวอีกรอบหนึ่งนะ จากนั้นให้เราไปกรองน้ำทิ้งค่ะ พอเรากรองน้ำทิ้งเสร็จแล้วนะคะ เราจะล้างอีกรอบหนึ่งค่ะ โดยใช้น้ำสะอาดแล้วเทใส่เลยนะคะ เราจะล้างให้หมดเมือกแป้งค่ะ เราจะได้เม็ดสาคูที่มีความใสเลยค่ะ เราจะกรองให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ จากนั้นเราจะแบ่งสาคูเป็นสองส่วนเท่าๆกันค่ะ ใช้น้ำหวานเฮบูบอยนะคะ ใช้สีเขียวและสีแดงค่ะ สำหรับหนึ่งส่วนเราจะผสมสองช้อนนะคะ ผสมทั้งสองส่วนเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปต้มวุ้นกันต่อค่ะ ส่วนผสมนี้เราจะพักไว้แบบนี้นะคะ กะทิเราใช้กะทิกล่องนะคะ เราจะใส่สามในสี่ของถ้วยค่ะ และผสมน้ำตามลงไปให้เต็มถ้วย เราสามารถเติมน้ำเพิ่มได้มากกว่านี้นะคะ การทำขนมไม่จำเป็นต้องเป๊ะทุกอย่างค่ะ บางอย่างเราก็กะกะเอาได้ค่ะ จะใช้ผงวุ้นหนึ่งช้อน เกลือประมาณนี้ค่ะ น้ำตาลทรายเจ็ดช้อนค่ะ เวลาที่เรานำไปต้มเราสามารถชิมได้นะคะ แล้วเราก็ปรับรสเพิ่ม ได้ค่ะ สูตรนี้หวานเค็มกำลังดีเลยนะคะ เราจะคนจนผงวุ้นละลายนะคะ แล้วเราพักไว้สิบนาทีค่ะ เพื่อให้ผงวุ้นอิ่มตัว ช่วงพักวุ้นเรามาเรียงพิมพ์วุ้นกันค่ะ เป็นพิมพ์ซิลิโคนที่ทนความร้อนนะคะ พิมพ์นี้ขนาดห้าเซนค่ะ เมื่อแช่วุ้นครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ เราจะนำมาต้มกันต่อค่ะ เราจะคนตลอดเลยนะคะ จนฝ่าวุ้นจะเดือด ใช้ไฟกลางนะคะ พอวุ้นเดือดแล้วปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วจากนั้นให้เราคนให้คลายความร้อนก่อนนะคะ เราจะนำวุ้นมาผสมกับสาคูที่เราพักไว้ค่ะ โดยใส่น้ำกะทิในส่วนเท่าๆกัน คนผสมให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ ตักหยอดใส่พิมพ์ให้เต็มเลยค่ะ เมื่อเราตักวุ้นหมดแล้วให้เราพักวุ้นไว้ให้วุ้นแข็งตัวก่อนนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ หลังจาก สามสิบ นาทีผ่านไปวุ้นแข็งตัวแล้วนะคะ เรามาบีบใส่จานกันได้เลยค่ะ จะบีบออกง่ายๆเลย ลายดอกไม้ก็ชัดเจนดีนะคะ เป็นขนมที่ทำง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ หวานเค็มลงตัวเลยค่ะ สูตรนี้ เนื้อสาคูก็นุ่มหนึบดีนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ